ปรับระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้เอา มาตังไปซื้อของกินครับ ไปดูของกินกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สี่สิบบาทพอ เราไปดูกันนะครับมีอะไรกิน โอเค มีอะไรกินบ้างไปดูก่อน
เอกซาวชัยภูมิ องค์ประกอบของเครื่องเสียงมีอะไรบ้าง ตั้งแต่ต้นสำหรับมือใหม่ มาเรียนรู้ด้วยกันครับ
โอ้ลื่นเว้ย ว่ายังไง ว่ายังไง ฮะ ฟังได้ไหมล่ะ ฟังได้ไหมถ้าฟังได้ก็ฟัง ถ้าฟังไม่ได้จะลงเสียงให้ไหมโอ้โทษ
ไม่เขาเขาบอกว่าปกติแล้วมันฟังไม่ออก
เราไม่เจอเราเจอพวกนี่แหละ
ป้ามีอะไรบ้างป้า
น่ากลัวถอกจ้ะ ฮะ
มีอะไรบ้างครับ
มีเกี๊ยวมีไก่มีไก่ป๊อปปูอัดฮอทดอก
เอาเกี๊ยวยี่สิบบาทแล้วก็ข้าวเหนียวยี่สิบ ไม่ต้องรีบนะป้าทำให้คนอื่นก่อนก็ได้
แบทแมนซาวมหาสารคามสังทองลองใจรจนาบวกลำแคนบวกยาวถาวรมายโมกโลกสมบูรณ์ปาดไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรอได้อยู่
รอยิ่งเพิ่มเลยรอไป
รอได้ไม่เป็นไร
นี่รอแล้วลดนะรอแล้วเพิ่ม
เดี๋ยวเหมาทั้งรถก็ได้ไม่ยากหรอก
พอดีอะ
เหมาทั้งรถเลย <laughs> ไม่ต้องไปขายที่อื่นแล้ว ที่นี่ที่เดียวจบ เข้าบ้านเลยป้าบอก เอาอะไร
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไปชุดเท่ไม่ได้เท่อะไร
เออเดี๋ยวไปแก้ไขให้แป๊บนึง หุงข้าวในกินข้าวก่อน
ให้เธอก่อนก็ได้เสือยังไม่มา ท่านเย็ดท่านเย็ด
มันคุยโทรศัพท์อยู่มั้ง
วงกลมสีแดงขนาดใหญ่ก้าวหน้าผู้คนและการเดินทางวงกลมสีแดงขนาดใหญ่เสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ธงสามเหลี่ยมบนเสากรณีกกดแจกใบเหลืองวัฒนาสิทธิวังสอเสือสอเสือลำปางพบชน
นี่ค่ะ
ครับ โอเคครับได้ของกินแล้ว เอ้ย ได้ของกินแล้วแต่หาทางขึ้นไม่เจอ หืม โอเคครับ ค่อยว่ากันใหม่
ไม่เป็นไรหรอกพอเข้าใจ